นั่งลง นั่งลง นั่งลง
แหมปล่อยออกจากกรงปุ๊บก็หาขนมเลยเนาะ
นี่มันเกิดเต้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ขนมนี่
เกิดเต้ไหม
กินได้ติดแอร์แล้วมั้ง
ฮะ
9 วันละ
นี่มันเกิดเต้เนาะ
กินทุกวัน
ฮะ ทำไงก่อน โอเค แค่นี้พอแล้วน้ำลายเต้ก็จะมาเป็นขวดไม่เอาเบาๆดม ไม่เบาๆต้องเบาๆ ทำเบาๆ กี่ขวบ เต้6 ขวบให้6 อันนะ1แล้วนะดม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 ก่อนไม่ เบาๆ2ดม ดมดมเบาๆ3ดม เบาๆ4ดม ดม ห้า ดีมากอีกอันหนึ่ง birthday แล้วเต้ไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะรู้เปล่าทำไงพ่ออีกทีหนึ่งทำไงทีโอเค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 ดมก่อนดมดมเบาๆ
โอ้โห
พอ
พี่สาวคนสวยดีใจตายเลยเนี่ยดูเดทตั้งแต่งานเมืองทองเนี่ย
ไป เนี่ย เที่ยวเที่ยวทั่วไทย
พี่เต้กินคนเดียวเลยเนี่ยตลอดทริปเลยเนี่ยกลับมาตัวกลมเลย
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้ว อ่ะพอแล้วพอแล้ว
หวัดดีหน่อยยังอ่ะ
สวัสดีหนุ่ยก่อน
หวัดดีหน่อยยัง
สวัสดีหนุ่ยก่อน
หวัดดีหน่อยยังดูดิเห็นไหมดูสิถามหวัดดีหน่อยยังวิ่งหนีอ่ะความไร้กาจของลาเต้
เล่นยาง เอายาง
จะไปเอาของเล่น
เอายาง
ยายก็ห่วงแต่ของเรียนนะยาย หวัดดีหน่อยยังเต้ หวัดดีหน่อยยัง หวัดดีหน่อยยังนั่งลงสิ นั่งลงดีๆเดี๋ยวจะโดนแล้วนะเดี๋ยวจะตีโชว์ละเดี๋ยวจะตีโชว์ละวันนี้วันเกิดเนี่ย
พอแล้ว สวัสดีหนุ่ยก่อนนั่งลง
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
นั่งลง นั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งลงสวัสดีหนุ่ยก่อนสวัสดีหนุ่ยนั่งนั่งคอยสวัสดีหนุ่ยก่อน
มา ดีๆดีมากดีมากโอเค
มาแกะบนโต๊ะ
จะหาแต่ของเล่น